สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดีตอนเย็นพี่น้อง สวัสดี มีเรื่องสิมาเล่าสู่ฟังพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต ย่างเข้ามาในเฮือน คือสิแม่นเพิ่นลอดเข้ามาทางประตูแล้วหน้าฝนเนาะ ถืกแมงป่องตอดต่อย หรือว่าแมงป่อง บ่แม่นตัวดำๆ เด้ แมงน้อยๆ ที่เป็นสีน้ำตาลนะ ตัวน้อยๆ อะ ย่างเข้ามาบัดไปเหยียบพอดี บ่เคยเป็นจักเทื่อพี่น้อง ต้องเอาหยังทาคะ หรือว่าต้องไปหาหมอคะ ผู้ใดมีประสบการณ์ เจ็บแฮง เจ็บแต่ตอดอยู่บ่อนหลังข้างตีน แต่ว่ามันเจ็บชามาจนฮอดต้นขาเด้นี่นะ และตรงต้นขานี่มันสิแบบ ตรงต้นขามันสิตึงๆ เส้นมันสิตึงๆ แบบ แล้วก็ปวด ปวดมาตั้งแต่ต้นขาจนฮอดขา ต้องเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง กินยาแก้ปวดบ่คะ โอ้ย ปวดเด้พี่น้องเอ้ย ทรมาน เจ็บ โอ้ย มันคือลามขึ้นมาจนฮอดขาวะ หรือว่าแล้วแต่คนบ่ เจอคนแพ้ก็แพ้ เพราะอันนี้สิแพ้อยู่บ่ บ่เห็นเพิ่นย่างเข้ามา ก็ประตูเฮือนก็เปลี่ยนเป็นประตูกระจกก็มิดชิด แต่มันเป็นแมง คันเป็นภาษาลาวเพิ่นเอิ้นแมงงอดน้อย แม่นเป็นแมงแบบน้อยๆ สีน้ำตาลนะแม่ เจ็บ โอ้ ย่างกันเยอะ เจ็บแบบ มันเจ็บลามขึ้นมาตามขาที่มันต่อยแหละ สิมาสุดอยู่ตรงต้นขาเฮาแหละ ตรงต้นขานี่สิเป็นเส้นนี่มันสิตึงขึ้นมา ตึงขึ้นมาคือ เขาเอิ้นว่าหยังภาษาลาวเนาะ ผู้ใดเคยเจ็บกระดันขานี่ แล้วก็บีบเบิ่งก็สิเจ็บ ต้องเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง แนะนำผู้ข้าแหน่ ผู้ข้าเจ็บ ว่าสิย่างไปเฮ็ดกับข้าว ย่างไปเฮ็ดบ่ได้เลย นอนพักก่อนสักหน่อย โอ้ย เจ็บ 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 มันคือเจ็บแหลดขึ้นมาจั่งซี้วะ แหลดมาจนฮอดต้นขาเฮานี่แหมพี่น้อง ผู้ใดเคยมีประสบการณ์ต้องใช้อิหยังคะ ต้องกินยาอิหยังคะถึงจะเซา ผู้ข้าสิบ่นอนปวดเบิดคืนบ่ มื้อนี้สิบ่นอนไห้เบิดคืน บ่เจ็บเด้ หน้าฝนคือว่าแหละเนาะ เพิ่นก็สิไต่มาตามอันนี้แหละ เข้ามาทางประตู ทุกคนยังย้านความเจ็บปวดอยู่พี่น้อง ทรมานเด้ แปลก แต่มันเจ็บจนฮอดแบบว่า เจ็บจนฮอดต้นขาแหม ผู้ใดมีวิธีแนะนำบอกผู้ข้าแหน่ ผู้ข้าเจ็บ แต่ตอดตอดตอดยังบ่เจ็บปานนี้เด้อ โอ้ย เจ็บ ผู้ใดเคยมีประสบการณ์แมงป่องต่อยคะ พี่น้องคะ แนะนำหน่อยค่ะ ผู้ข้าคือเจ็บคือตึงไปเบิดขาแท้ มันเจ็บจนฮอดต้นขาเฮาพี้ เจ็บลามขึ้นมา พิษมันคือสิแล่นไวเนาะ ย่างเข้ามาเฮือนดีๆ เพิ่นว่าป๊าบโลด นึกว่าอีหยัง แนมเบิ่งเพราะว่าแล่นๆๆ แมงแบบตัวนี้น้อย แนมบ่เห็นดอกพี่น้อง แต่ตอนนี้กำลังเจ็บ กำลังซาขาไปเบิดเลย ขาข้างที่โดนต่อยนี่ มื้ออื่นสิบ่เจ็บกว่านี้บ่คะ นอนพักก่อนนะคะ เจ็บ ปาเสดกิน เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง มันสิปวดจักมื้อเด้ เอาหยังมาทาจั่งสิเซา กินยา กินยาแก้แพ้บ่ แนะนำผู้ข้าแหน่ค่ะ เจ็บเด้ ปวดมุบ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  แล้วก็ซามาตามขา แต่ตึงที่สุดคือต้นขาเด้อ มันแล่นมานำเลือดและนำระบบประสาท โอ้ย เจ็บ ป้า บ่นึกว่าแมงป่องน้อยสิต่อย สิตอดเจ็บปานนี้พี่น้อง เจ็บเด้ ผู้ใดมีวิธีแนะนำเอาหยังทาคะ ผู้ข้าเจ็บ เจ็บจัง มันเจ็บแป๊บแป๊บ แสบในทรวง โอ้ย สิบ่นอนไห้เบิดคืนบ่คะ โอ้ย น้องเจ็บเด้ เจ็บซาขึ้นมาเบิดในขาเลย เฮ็ดจั่งใดดีคะ แนะนำผู้ข้าแหน่จ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดเคยมีประสบการณ์แมงป่องต่อย มันมาตึงอยู่ที่ต้นขานี่ที่สุด แต่ว่าตรงบ่อนที่แพ้ บ่อนที่มันต่อยที่แบบปวดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ็ดหยังบ่ถืกเลยพี่น้อง ใครเคยมีประสบการณ์ต้องเอาอะไรทา โอ้ หรือต้องไปฉีดยาแก้แพ้วะ เออ มันตึงเส้นประสาทบ่ เส้นอิหยังวะ เส้นเลือดบ่วะ มันเจ็บอยู่ตรงที่ต้นขานี่ที่สุดเลย เฮือนก็สูงอยู่ บ่เปิดเข้ามาทางใดเด้ หกก็บ่ได้หก ค่อยๆ มีของ เสื้อผ้าเก็บไว้อยู่เฮือนในครึ่งหนึ่ง นิดๆ หน่อยเดียว อยู่กับโตทางเข้าเลยพี่น้อง ย่างมาแล้วก็ป๊าบโลด สิบ่ปวดเบิดคืนบ่ครับพี่น้อง ทรมานเด้ ยาหม่องก็บ่มีเนาะ ผู้ใดมีวิธีรักษาบอกผู้ข้าได้เด้อ แนะนำผู้ข้าได้จ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อพี่น้อง แนะนำข้อยแด่ ข้อยปวด ที่แน่ๆ มันคือแล่นมาจนฮอดโกต้นขาวะ และเส้นตรงต้นขาสิตึงเป็นก้อนเลยอะ มันจะอันตรายไหม เจ็บเด้พี่น้อง โอ้ พี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวโทรถามผู้เฒ่าก็เฮ็ดจั่งใดเจ็บเด้ ตอดอยู่ขา แต่มาตอดอยู่ตีน แต่มาเจ็บอยู่ต้นขา ครั้งแรกในชีวิตเกิดมาบ่เคยพ้อ ปวดแฮงอีหลีเด้ ตรงที่มันตอดเนี่ยเส้นสิเป็นขอดเป็นขอด เส้นเลือดสิตึงเลยอะ ตึงที่สุดคือตรงต้นขา โอ้ย มึนยาบยาบอยู่พี่น้อง โอเค พี่น้อง บ่ได้มีหยังแนะนำบอกผู้ข้าได้ ผู้ข้าเจ็บเด้ <laughs> ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดมีอิหยังก็คอมเมนต์แนะนำผู้ข้าเด้ เจ็บเด้ ต้องเอาหยังทา ต้องกินยาอิหยังจั่งสิเซา โอ้ย สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่ สบายดีจ้า เฮ็ดแนวใดดีเด้ เดี๋ยวสิโทรเข้าไปถามผู้เฒ่ากับไปงอดตอบต้องเฮ็ดจั่งใด สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่ยังติดตาม กดไลค์กดแชร์และเป็นห่วงจ้า สวัสดีค่ะ